ครั้นถึง วันท่านจำต้องจากพรากไปไกล จากน้องพื้นนานายที่เคยได้อยู่ สู่สกลนคร ชาวบ้านนั้นพากันราวร้อนแสนอะไรอาวรณ์ร้อนดังไฟสุมอก แสนวิตกวิปโยคโศกใจ พระเนนยิ่งมองไม่ว่าจะมองแห่งใด มวลแมกไม้ก็เหมือนกรอบใบตายยืน ขบวนหามและผู้ติดตามมากพอดู ให้รันทดสลดหดหูมาถึงบ้านผู้พักอยู่หลายคืน ฝ่ายว่าพระอาจารย์มั่นท่านคอยเร่งทยอยพาท่านไปอย่าช้าเลยในเรื่องอื่น ทุกวันคืนท่านคอยเร่งสั่งการ หากคืนมัวช้าคอยทวงเวลาไปนานจะไม่ทันการด้วยธาตุและขันธ์กำลังจะล้ม คณะศิษย์จึงพากันนำท่านเดินทางต่อไปมิช้ามินานก็ได้มาถึงอำเภอพนานิคมแล้วมีญาติโยมนำรถยนต์มารับท่านต่อ ตอนเช้าราว7 น.พอฉันแล้วจร ถนนขรุขระลุ่มลุ่มดอนดอนกว่าจะถึงสกลนครก็ตอนเที่ยงวันนั้นพอดี หมอฉีดยาให้ท่านหลับตั้งแต่ก่อนออกเดินทางถึงวัดสุทธาวาสแล้วยังคงหลับต่อไปในกุฏิท่านตื่นมาอีกที ตอนสองยามจากนั้นเรื่อยมา ภาราหะเวปัญจขันธา อาการที่ท่านบอกลา ธาตุขันธ์นั้นก็ชัดเจนให้เห็นทวี ท่านนอนสีหาสยาตละธาตุละขันธ์อันทุกรุมลมหายใจละเอียดนุ่มเบาแผ่วสุขุมอ่อนลงทุกทีแล้วหายเงียบไปไม่มีผู้ใดได้เห็น อาการว่าท่าน นิพพานหมดลมปราณนั้นวินาทีใด ทั้งที่นั่งอยู่แทบติดกายแต่ไม่มีผู้ใดรู้ได้ถึงการท่านสิ้นลม ทั้งพระและเณรซึ่งนั่งเรียงเป็นสามแถวอยู่ต่อหน้าท่าน ตาจับจ้องดูอาการของท่านราวกับว่าจะไม่หายใจ แต่ไม่มีใครสามารถรู้ว่าท่านได้สิ้นไปแล้วแต่วินาทีใดเพราะอวัยวะทุกส่วนไม่ได้แสดงอาการผิดปกติเหมือนสามัญทั่วๆไปเคยเป็นกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านเจ้าคุณธรรมเจดีจึงพูดเป็นเชิงไม่แน่ใจขึ้นมาว่า
ไม่ใช่ท่านสิ้นไปแล้วหรือ
พร้อมกับยกนาฬิกาขึ้นดูเวลาขณะนั้นเป็นเวลา 02:23 น.ตรงกับวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2492 จึงได้ถือเอาเวลานั้นเป็นเวลามรณภาพของท่าน ขณะที่ท่านอาจารย์ลาสมมุติคือขันก้าวเข้าสู่แดนเกษมไม่มีสมมุติความกังวลใดๆเข้าไปเกี่ยวข้องวุ่นวายอีกซึ่งเป็นขณะเดียวกับที่พระเณรนั่งรุมล้อมท่านอยู่เกิดความสลดหดหู่โศกเศร้าเหงาหงอยโศกาอาดูรขุ่นข้องหมองจิตมองไปทางไหนดูมืดมิดไปทุกทิศทุกทางทั้งที่แสงสว่างจากตะเกียงเจ้าพายุจุดส่องสว่างไสวไปทั่วบริเวณแต่หัวใจของพระเณรยามนั้นช่างมืดมิดไปทุกด้านเสียงไอเสียงจามเสียงบ่นพึมพำฟังไม่ได้ถ้อยได้ความใครอยู่ที่ไหนก็ได้ยินเสียงอุบอิบพึมพำทั่วบริเวณนั้น บ้างเป็นลมราวจะสลบสิ้นใจไปตามท่าน น้ำตาบนใบหน้าไหลซึมออกมาอย่างสุดที่จะอดกลั้นไว้ได้ในคืนมหาวิปโยคยามดึกสงัดคืนแห่งการพลัดพรากจากไปของพระอาจารย์ผู้สถิตอยู่ในหัวใจของพระเณร รวมทั้งฆราวาสซึ่งรวมอยู่ด้วยในคืนนั้นต่างเห็นโลกธาตุเป็นเหมือนยาพิษไปเสียหมดในเวลานั้น